ตำนานเจ้าวังโนรา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่คลองอีปัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี คลองสายธรรมชาติที่คดเคี้ยว เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ การครั้งหนึ่ง มีคณะมโนราแล่นเรือผ่านคลองแห่งนี้ แต่กลับพบจระเข้ยักษ์โผล่ขึ้นจู่โจม จนเรือล่ม และคณะมโนราทั้งหมดถูกกลืนหายไปในสายน้ำ หลังเหตุการณ์นั้น สายน้ำทั้งสายอบอวลด้วยกลิ่นคาวเลือด ผู้คนเรียกที่นี่ว่า วังโนรา และขนานนามจระเข้นั้นว่า เจ้าวังโนรา ไม่นานต่อมา ชาวบ้านสองคนที่พายเรือผ่านคลองนี้ ก็หายตัวไป เหลือเพียงซากเรือแตกเป็นชิ้นๆ หลังได้ลิ้มเลือดมนุษย์ เจ้าวังโนราก็เริ่มอาละวาด เข้าจู่โจมเรือทุกลำที่ผ่านคลองอีปัน ท่ามกลางความหวาดกลัว ผู้ใหญ่บ้านจึงเชิญหมอปราบจระเข้มาท้าชนอสูรกายแห่งสายน้ำ เจ้าวังโนรา